วิธีใส่ Key Case นะครับ รุ่นตัวที่เป็นหัวล็อกสีดำนะครับ เมื่อเราใส่ตัวที่เป็น Key Case หนังตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวสายยาวที่ได้ไปนะครับพลิกมุมนี้นะครับ แล้วเอาด้านยาวนะครับ ใส่ตรงนี้เข้าไป ร้อยกับหูแล้วก็ดูตรงนี้นะครับ ว่ามันตรงรูไหม ก็ดันให้ตรงนะครับ รูดมา หลังจากนั้นนะครับ ใส่หมุดนะครับ เอาหมุดที่เป็นฐานแบนนะครับ ตัวผู้ตัวนี้ ร้อยเข้าไปด้านหลัง ของสาย หลังจากนั้น ใส่ตัวที่เป็น หัวหมุดนะครับ ตัวเมียเข้าไป จะได้ทรงประมาณนี้ แล้วก็ใช้ไขควงนะครับ ไขให้แน่น เสร็จแล้วก็จะได้ทรงนี้มา ก็จัดทรงนะครับ จัดทรงประมาณนี้ เสร็จ ก็จะใส่ตัวล็อก เข้าไปตรงนี้ แล้วก็ ทำการร้อยนะฮะร้อย ตัวนี้ก็จะ ต้องแน่นนิดนึงนะครับ ใส่เข้าไปในนี้ นี่นะ อันนี้นะครับ แล้วก็ ดึงนะครับ แล้วก็ ยัดตรงนี้เข้าไปในรูที่ เป็นรูร้อยตรงนี้นะครับ อันนี้นะครับ เราก็จะได้ ตัวสำหรับ Key Case นะครับ หัวล็อกที่เป็นหัวล็อกใหญ่สีดำ